สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมิถุนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการดูดวงทั่วไปนะคะ ในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภโดยรวมนะคะ ให้กับชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนก็ ดูคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ ราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงทั่วไปนะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองห้าหกสาม ค่ะ แล้วก็จะเป็นการดูดวงให้กับคนจำนวนมากๆเลยนะคะ ที่เกิดราศีเมถุนนะคะ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วดูแล้วก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ หรือบางคนเข้ามาดูแล้วอาจจะ ไม่ใช่ไม่ชอบยังไงก็ผ่านไปข้ามไปนะคะ แต่ถ้าดูแล้วตรงแล้วใช่ก็นำปรับไปใช้เป็นไกด์ไลน์เนาะหรือดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ จะได้ทำคลิปออกมาให้ให้ดูกันได้ทุกเดือนนะคะ เรื่อยๆไปนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าชาวราศีมิถุนนะคะ หรือลัคนามิถุนประจำเดือนตุลาคมนี้นะคะ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างค่ะ ราศีเมถุนนะคะ ช่วงเดือนตุลาคม สองห้าหกสาม นะคะ เป็น เป็นดวง เอ่อ เป็นช่วงที่เหมือนกับขาขึ้น หรือเป็นช่วงที่ทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จสูงนะคะ ไม่ว่าจะบางคนอาจจะเพิ่งเริ่มทำธุรกิจใหม่ บางคนอาจจะเพิ่งเริ่มงานใหม่ หรือบางคนอาจจะคิดที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆก็ได้เช่นกันนะคะ มีเกณฑ์ มีเกณฑ์ เอ่อ เปลี่ยนไปในทางที่ดีนะคะ บางคนคิดเยอะคิดมาก ไม่ต้องคิดมากนะคะ ให้ลงมือทำเลยนะคะ ในช่วงตุลาคมนี้ใครอยากทำอะไร หรือลงทุนอะไรทำได้ค่ะนะคะ แต่จะเป็นในลักษณะของทำธุรกิจเล็กๆนะคะ ไม่ได้ลงทุนเยอะสักเท่าไหร่นะคะ แต่ดูแล้วนะคะ บางคนอาจจะทำงานสองอย่างพร้อมๆกันแล้วมันมันไปได้ดีนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้การงานถือว่าเด่นโดดเด่นเลยทีเดียวนะคะ ในราศีมิถุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเสริมงานหลักนะคะ ก็คือ มีความสำเร็จสูงนะคะ ใครที่อยากลงทุนค้าขายต่างๆได้นะคะ หรือขายของออนไลน์นะคะ ก็ขายดีนะคะ แล้วก็ในส่วนของงานประจำก็ช่วงเนี้ยนะคะ อะไรที่เคยมีมีมีปัญหาหรือเอ่อทำงานผิดพลาดเนี่ย ช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยจะแก้ไขได้ดี แล้วก็ผ่านไปได้ดี บางคนอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามานะคะ ให้ ให้ ให้ได้เงินเป็นกอบเป็นกำเลย หรือรายได้เสริมนะคะ เข้ามา เพราะว่าดูแล้วการเงินอาจจะมามากกว่าหนึ่งทางนะคะ ในช่วงตุลาคมนี้ถือว่าเด่นเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคนที่เกิดราศีมิถุนในเรื่องของการงานนะคะ ใครที่รองานอยู่ก็จะได้งานนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ก็ดีเช่นกันนะคะ การงานดี การเงินดี แต่ว่ารายจ่ายก็ดีเช่นกันนะคะ และมีการลงทุน มีการจ่ายเป็นก่อ ก่อเป็นกรรม มีเกณฑ์ได้เสียเงินก้อนนะคะ อันนี้ต้องเซฟเงินไว้เยอะๆนะ เพราะว่าอาจจะมีการซ่อมบ้าน ซ่อมรถ ซ่อมแซมอะไรใหม่ๆนะคะ ในช่วงตุลาคมนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นในส่วนของ บางคนอาจจะ เหมือนกับอยู่ดีๆนะคะ อุปกรณ์นะคะในบ้านอาจจะเสียต้องไปซ่อมแซมต้องซื้อใหม่นะคะหรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของยานพาหนะนะคะได้ซ่อมรถซ่อมบ้านอะไรเงี้ยนะคะคือมันมีเกณฑ์ได้เสียเงินอะนะคะแต่ว่ารายรายรับเราก็ดีแต่รายจ่ายก็เยอะเช่นกันแล้วมันมันเป็นก้อนนะคะคือมันเป็นความจำเป็นอะนะคะไม่ไม่จ่ายไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้ก็ยังต้อง save เงินอยู่นะคะเพราะว่าถ้าไม่ save เนี่ยก็อาจจะมีการเ, เงินขาดมือได้นะคะหาได้ก็มีรายจ่ายเยอะเช่นกันนะคะในเรื่องของการเงินก็ถือว่ายังดีนะคะแต่ขอให้ save เงินไว้นิดนึงนะคะเพราะอาจจะต้องเสียเงินกระทันหันหรือเสียเงินอย่างไม่คาดคิดนะคะในช่วงตุลาคมนี้นะคะราศีมิถุนเนาะในในส่วนของ ความรักคนโสดนะคะคนโสดยังต้องโสดต่อไปนะคะช่วงนี้โฟกัสเรื่องงานและเงินมากกว่าเพราะมันโดดเด่นกว่านะคะใครที่มีคนเข้ามาในช่วงนี้ก็อาจจะต้องเหมือนกับทางผ่านนะคะผ่านมาผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะเข้ามาเร็วออกไปเร็วนะคะอาจจะเป็นด้วยด้วยด้วยยังไม่ถึงจังหวะที่ดีในเรื่องของความรักของคนโสดสักเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะมีบางคนที่มีคนเข้ามาจีบเล่นๆอะไรเงี้ยนะคะหรือบางคนไม่มีเลยอยากมีก็ไม่มีนะคะในช่วงนี้หรือบางคนเอ่อเข้ามาแล้วเราก็ยังไม่พอใจมันก็เป็นอะไรที่ไม่มีการสานสัมพันธ์ต่อนะคะมันก็เลยเป็นการเหมือนกับว่า ตัดบทไปนะคะอะไรเงี้ยนะคะก็ถือว่าก็ให้โฟกัสเรื่องงานและเงินจะดีกว่านะคะอยู่อยู่คนอยู่โสดโสดจะรวยสวยกว่านะคะถ้าเป็นผู้หญิงเนาะเป็นผู้ชายก็อยู่อยู่คนเดียวได้นะคะอะไรเงี้ยนะคะก็คือในเรื่องเด่นมันเรื่องของการเงินมากกว่านะคะแต่สำหรับคนที่มีคู่เนี่ยก็ถือว่าช่วงนี้ก็อาจจะไม่มีเวลาให้กันเพราะยุ่งๆแต่งานแล้วก็โฟกัสที่เงินงานนะคะเพราะว่ามันมันเป็นช่วงที่ทำอะไรแล้วเป็นเงินอะนะคะในช่วงเนี้ยนะไม่ว่าจะเป็นการทำงานหนักเหนื่อยหนักหรือแข่งขันกับคู่แข่งนะคะถ้าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมันก็มีคู่แข่งเยอะเช่นกันนะคะเหมือนกับว่าทำอะไรเหมือนเหมือนกันเราก็ต้องมีการโฆษณากรต่อเติมตกแต่งร้านอะไรเงี้ยถ้าเป็นในส่วนของร้านค้าต่างๆนะคะแต่ว่าคือมันจะเป็นอะไรที่เหมือนกับ ยังต้องเหนื่อยอยู่แต่ว่าเหนื่อยแล้วได้เงินอะไรเงี้ยก็คุ้มนะคะแต่ว่าช่วง ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักมันก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักสักเท่าไหร่นะคะก็คือโฟกัสที่การทำงานมากกว่านะคะบางคนเนี่ยนะคะคบคบแฟนอยู่ทาง โซเชียลต่างๆช่วงนี้ก็อาจจะเงียบๆตอบบ้างไม่ตอบบ้างคุยบ้างอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าเขาอาจจะยุ่งเรื่องงานเนาะไม่มีเรื่องมือที่สามนะคะแต่จะเป็นในเรื่องของการไม่ว่างมากกว่านะคะในเรื่องของคนที่มีคู่แต่งงานแล้วนะคะทีเนี้ยมาดูในส่วนของคนที่มีคู่แต่งงานแล้วเนี่ยช่วงนี้อาจจะมีปากเสียงทะเลาะกันง่ายนะคะเพราะว่ามันมีความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นตัวเราเบื่อหรือคู่ของเรานะคะมันจะเป็นอะไรที่เหมือนกับว่า ปัญหามันอาจจะ ยืดยืดเยื้อมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละนะคะมันมันก็เลยทำให้ช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่เหมือนอยากจะหยุดอยากจะพักกับความสัมพันธ์นะคะไม่ไม่อะไรทั้งนั้นนะคะอาจจะเป็นความรู้สึกของเราก็ได้นะคะที่อยากจะหยุดนะคะไม่อยากไปต่ออยากอยู่คนเดียวนะคะพอมีคู่ก็อยากอยู่คนเดียวพออยู่คนเดียวก็อยากมีคู่อะไรเงี้ยนะคะมันจะเป็นสถานการณ์อย่างนั้นนะคะเหมือนกับเราเหนื่อยๆกับกับคำว่าครอบครัวนะคะในช่วงนี้จะรู้สึกท้อเหนื่อยนะคะเพราะว่าบางคนอาจจะต้องมีภาระที่ต้องใช้จ่ายในเรื่องของเงินเงินทองแล้วหาอยู่คนเดียวหรือเราอาจจะคิดว่าเราเนี่ย เอ่อเหมือนกับเหนื่อยมากกว่าคู่อะไรเงี้ยนะคะจะเป็นในลักษณะนี้หรือเขาอาจจะช่วยเราไม่ได้ ไม่ได้เยอะนะคะเหมือนกับตัวเราเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายเหมือนเราเป็นผู้นำมากกว่าอะไรเงี้ยมันก็เลยมีความสัมพันธ์เหมือนกับว่า เอออยากจะอยู่คนเดียวมากกว่านะคะมีคู่อะไรเงี้ยพอมีคู่แล้วมันเหนื่อยอยากอยู่คนเดียวแล้วมันรู้สึกว่ามันน่าจะดีกว่านี้นะอะไรเงี้ยมันเป็นความ ความคิดของเราหรืออาจจะเป็นความลักษณะของเหนื่อยกับความสัมพันธ์นะคะช่วงเดือนตุลาเนี่ยคนมีคู่ที่แต่งงานแล้วมันจะเป็นอะไรที่อยากหยุดความสัมพันธ์นะคะชะงักไว้อะไรเงี้ยถ้ามีทางเลือกได้ก็อยากเลือกทางอื่นที่ไม่ต้องอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเหมือนกับ คล้ายๆกับหมดคนหมดรักแล้วอะนะคะจะเป็นลักษณะนี้แต่อาจจะเป็นที่ตัวเรามากกว่านะคะแต่อาจจะเป็น แฟนเราก็ได้นะคะมันก็อาจจะมองได้สองอย่างแต่โดยโดยที่ดูจากหน้าไพ่เนี่ยอาจจะเป็นความรู้สึกของเรามากกว่ามีความเหนื่อยนะคะ แล้วก็ ในช่วงนี้นะคะก็อาจจะเป็นในช่วงที่เหมือนกับว่า ทำอะไรมันก็ยังไม่ได้ดั่งใจในเรื่องของความรักคนที่มีคู่แต่งงานแล้วนะคะก็คือยังต้องทนทนอยู่อย่างเงี้ยไปก่อนนะคะในช่วงตุลาคมนี้นะคะแต่ว่าคุณอาจจะมีทางเลือกใหม่ๆเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือการทางเลือกที่อยากอยู่คนเดียวนะคะเหมือนกับเราเหมือนเรารอเวลาให้มันถึงแค่นั้นแต่เหมือนตัดสินใจไว้ในใจลึกๆแล้วแหละนะคะว่าจะทำอย่างไรนะคะมีบางคนอาจจะคิดว่า อยากอยู่คนเดียวหรืออยากมี อยาก อยากหยุดความสัมพันธ์ครั้งนี้เวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ด้วยการที่เหมือนบางคนอาจจะปรึกษาผู้ใหญ่แล้วเขาอาจจะห้ามนะคะด้วยการที่เหมือนบางคนอาจจะมี ลูกบุตรด้วยกันนะคะเขาก็อาจจะอยู่อยู่ด้วยภาระหน้าที่อย่างนี้ก็ได้เช่นกันเนาะ ค่ะอันนี้ก็ แล้วแต่ปัญหาเนาะของแต่ละคนเพราะว่าคนคนเรานะคะอยู่ด้วยกันถ้ามันเป็นทุกข์บางคนก็อาจจะอยากหยุดนะคะแต่ถ้ามันมีทุกข์ ทุกข์สุขมากมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของการใช้ชีวิตคู่นะคะแต่ถ้าเรารู้สึกเหนื่อยก็ ลองลองพักบ้างหยุดหยุดกับ การเหมือนกับทำใจอะนะคะให้ไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดมากนะคะเพราะเพราะว่าคิดมากมันก็อาจทำให้เราเหนื่อยใจได้นะคะกับความสัมพันธ์เพราะว่ามันอาจจะทำอะไรไม่ได้ไปมากกว่าคำว่าทำใจนะคะค่ะแล้วก็ในส่วนของ โชคลาภนะคะโชคลาภช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่แต่อาจจะเป็นในในในลักษณะของได้ได้เงินมาจากการทำงานได้เงินมาจากเอ่อเหมือนกับเอ่อเงินเก่าๆอาจจะกลับมาถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับเงินปันผลหรือการได้ค่า พิเศษต่างๆเนี่ยนะคะก็อาจจะมีได้บ้างในช่วงนี้นะคะก็พอหาได้นะคะเงินหมุนได้ดีนะคะแต่โชคลาภยังไม่ค่อยเด็ดสักเท่าไหร่เนาะในเรื่องของสุขภาพก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอหรืออาจการที่เหมือนกับเครียดคิดมากนะคะจะปวดหัวเป็นไมเกรนได้ในช่วงนี้หรือการปวดตาทำงานหน้าคอมต่างๆนะคะสายตาสั้นสายตายาวนะคะแล้วก็เป็นในลักษณะของ ปวดกล้ามเนื้อต่างๆนะคะเหมือนคนทำงานหนักแล้วไม่ได้พักผ่อนนะคะจะเป็นเหมือนกับขั้นเนื้อขั้นตัวปวดตามร่างกายปวดเข่าปวดแขนปวดขาอะไรเงี้ยนะคะได้เช่นกันในช่วงในช่วงตุลาคมนี้นะคะยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะสำหรับราศีมิถุนยังเรื่องสุขภาพยังต้องระมัดระวังอยู่นะคะ สำหรับ ราศีมิถุนนะคะก็จะประมาณนี้นะคะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ